มันมีแต่ปีบใหญ่เกิน
นั่งตัวตรง
จากปิวเนาะแบบนี้เนาะ
เอาละทีนี้ถึงช่วงเวลาอันสำคัญ
อันนี้ยังเอา เอามันฟังเลยเนี่ย
ต่อไป
ฟังเลยวะ
นักเรียนทั้งหมดยืน มีเสียงนั่ง
อันนี้อะไรเนี่ย
เสียงใคร
นี่เหมือนทหาร
นักเรียนทั้งหมดยืน
เอาทำไมเก้าอี้มา
นักเรียนทั้งหมดนั่ง
สดุดีทหารข้า
ช้า
ที่ข้ารัก จงตระหนัก
ทั้งหมด ยืน
ไว้ว่าข้าเป็นห่วง
เอานะรอฟังนะ ทั้งหมดแถวตรง โอ้ยมีเสียง แถวตรง
เดี๋ยวตอนนี้รอผอ.แล้วก็คุณครู
เสียงให้ดังนะ จัดแถว ห้ามเคลื่อนห้ามเคลื่อนห้ามเคลื่อน ห้ามเคลื่อน
โยกรับครับรับ
จัดแถว แถวตรง ต่อไป เอามีเสียง ให้ได้ยินแต่เสียงคุณครูดิ น้องอนุบาล
เอาที่หนักปวด
ใครที่จะเรียกถอดออกจากแถว
ไปลอง
ปวดขา
ต่อไปนะคะขอเรียนเชิญพี่ๆทหารจาก ค่ายมทบ29ค่ายกิจศรีวราได้พบปะกับนักเรียนด้านบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะโดยวันนี้นะคะนำทีมโดยจ่าสิบเอกดิเรกเพิ่มจตุรัสนะคะชุดชบดูแลพื้นที่ค่ายฝึกธงชัยมทบ
เปิดตูดให้หน่อย เปิดดากให้เนี่ย เปิดดากให้เนี่ย เปิดดากรถแม่ไม่ดากเจ้า
29นะคะ นักเรียนทั้งหมดแถว
ไม่อยากเรียน
ตรง เอา
ไปไป
วันนี้พี่ทหารมาฝึกให้เองนะนี่
เราต้องมีเด็กมาขนช่วย นี่
อยู่บนเสีย
5,000 เกิน
สวัสดีครับ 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 นะครับก็ขออนุญาตนะครับขอบคุณท่านผอ.เกียรติคุณนะครับผมนะครับจ่าสิบเอกดิเรกเพิ่มจตุรัสนะครับ
นอนนอนมานี่นอน
หัวหน้านะครับพื้นที่ค่ายฝึกธงชัยนะครับ
มาขนของเร็วๆ
มณฑลทหารบกที่29นะครับ
นอน
ก็ขออนุญาตนะครับ
อันนี้เลยครับแล้วเราเอาไปมอบตรงไหนกัน
ขึ้นมาอวยพรนะครับให้กับน้อง
หมดยัง
นักเรียนนะครับให้กับน้องนักเรียนนะครับในตัวแทนของทหารนะครับ
มาไปเอิญมูมาล่ะมา
ค่ายกิศรีวรานะครับก็
ฮะ
ขออวยพรให้น้องนักเรียนนะครับ
มาหลาว
เป็นเด็กดีของครอบครัวนะครับ
เอาเอา
แล้วก็เป็นเด็กดีของสังคมนะครับ
นี่ ไป สวัสดีครับ
คิดหวังสิ่งใดนะครับก็ขอ
สวัสดี เอาไปให้ตรงนู้นเลยเหรอ
สมดังที่ใจปรารถนานะครับ
แล้วก็ไป
วันนี้ก็ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะครับ
คุยกับน้องๆหน่อยสักหน่อย
ได้ครับ
มีสุขอยู่เย็นนะครับรวมถึงพ่อแม่ของ
ไปสร้างแรงบันดาลใจจักก่อนลำหนึ่งก็ได้
เออ
เด็กด้วยนะครับ
ลูก
อันนี้ท่านผอนะ
ก็ขอให้สุขภาพแข็ง
ค่ะ
คะขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับ
แรง ในวันปีใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียน
สำหรับนี้ก็จะ
น้องมานะเรียนตั้งแต่อนุบาลจนฮอดป
ให้
.6 จบป .6
พี่ทหารนะครับ
ค่ะ
ดูการปฏิบัติการ แถวตรงนะครับซ้ายหันแล้วก็ขวาหันนะครับเป็นตัวอย่างให้น้องทหารและน้องนักเรียนนะครับได้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ
ถือเข้าไปลูกถือเข้าไปหน้าเวทีนะ อย่าเพิ่งไปตรงหน้าเวทีเด้อตอนนี้ทหารแสดงอยู่ รอทหารลงแป๊บเดียวลูก
ต่อไปนะครับครูจะสั่งนะครับต่อไปเป็นท่าตรงนะครับ
จะให้ พี่มานะขึ้นด้านบน เย็นสวัสดีค่ะ
ทหารนะครับเดี๋ยวครูจะเรียกว่าครูแล้วกันนะครู
สวัสดีครับคุณครู
ครู
นะ
เอา
มาไป
ถ่ายตรงนี้ให้
ตรง
ถ่ายตรงนี้ด้วย
นักเรียนทำตามนะคะ
โอ้ยวันนี้ดีใจมากเลย
น้องนักเรียนก็ปฏิบัติตามลองดูนะครับ
ที่มีศิษย์เก่าของเรานะคะ
คุณครูจะส่งขึ้นไปด้านบนนะแจกของรางวัลให้
เป็นคนเก่ง มาร่วมทำบุญ
ต่อไปนะครับจะให้ครูนะครับปฏิบัติในท่าซ้าย
กับน้องๆในวันเด็ก
มันเด่นบ่ดี
หันนะครับปฏิบัติในท่าซ้ายหันเอาให้ถูกนะเอา อยู่ในป่านานเอาให้ถูกนะ ซ้ายหันอยู่ทางนู้นนะ ซ้ายหันนะปฏิบัติแบบติดจังหวะนะครับติดจังหวะนะครับติดจังหวะ ซ้ายหันแล้วก็หยุดแล้วก็ปฏิบัติไปขั้นแล้วก็นับหนึ่งนะครับ ครู
ได้เก็บอยู่บ่
ซ้าย หันจังหวะ
ตอบผมบ่ได้เก็บเอาเข้าไปเลย
อึ้ง นับด้วยพร้อมนับ
หมดแล้วครับ
หนึ่งนะครับต่อไปจะปฏิบัติในท่าในจังหวะที่สองนะครับ ซ้ายหันจังหวะอ้อม
โอ้ยเดี๋ยวนี้กูไปอยู่ก็น้ำอยู่
พร้อมนับด้วยครับนับเสียงดังด้วย
มีคนอยากเป็นอยู่บ่
ต่อไปจะสั่ง
ป้าอ่อยนะ
ปฏิบัตินะครับในท่าขวาหันนะครับขวาหันปิดจังหวะนะครับขวาหันปิดจังหวะนะครับ
เราเวลาขึ้นเวทีเราขึ้นไปด้วยกันนะมันไม่
ครูขวาหันจังหวะอึ้ง นับเสียงดังด้วยใช้เสียงด้วยนะครับทุกคนเงียบหมดเลย <laughs> อ้าว ขวาหันจังหวะสอง เยี่ยมนะครับ ตบมือหน่อยตบมือหน่อยนิดนึงเป็นกำลังใจให้พี่เขาหน่อย เดี๋ยวจะให้ดูซ้ายหันแล้วก็ขวาหันอีกสักรอบนะครับซ้ายหันแล้วก็ขวาหันอีกสักรอบนะครับนิดๆหน่อยๆพอนะครับ ครูนะครับต่อไปเปิดขั้นตอนเลยนะเปิดจังหวะเลยนะ ปฏิบัติในท่าซ้ายหันนะครับเมื่อครูสั่งนะครับบอกว่าซ้ายหันก็หนึ่งสองเลยโอเคไหม โอเค ครู ซ้ายหัน ครูขวาหัน พอเมื่อ ตบเท้าเรียบร้อยนะครับทำการยกอกโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งพอนะครับต่อไปสั่งขวาหันนะครับแล้วก็กลับมาซ้ายหันนะครับแล้วก็จะลืมยกอกทุกครั้งหลังจากส้นเท้าชิดกันนะครับเอาครู ขวา
มาไทย
หัน ยกอก ครูซ้ายหัน โอเคตามสบายพัก ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับใน การปฏิบัติในบุคคลท่ามือเปล่านะครับซ้ายหันขวาหันแล้วก็กลับหลังหันนะครับก็ให้น้องๆนักเรียนนะครับแล้วก็น้องๆได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเผื่อใครอยากจะเป็นทหารเหมือนพี่ๆเขานะครับสำหรับพื้นที่ค่ายฝึกธงชัยก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
นักเรียนทั้งหมดแถวตรง เดี๋ยวทีนี้คุณครูจะให้ฟังจากผู้กำกับนะคะแล้วนักเรียนทำตามพี่ๆทหารกับหลังหัน โอเคทีนี้ฟังจากด้านบนเวทีแล้วนักเรียนทำตาม
ต่อไปเดี๋ยว น้องนักเรียนทำตามพี่ทหารเขานะจะให้ซ้ายหันกับขวาหันนะครับเอาคนอย่างละท่าพอนะครับแค่นั้นพอ นักเรียนนะครับนักเรียนฟังนะปฏิบัติตามพี่ทหารเขานะเดี๋ยวครูจะสั่งพร้อมกันและทำพร้อมกันกับพี่ทหารเลยนะครับ ทุกคนนะใช้คำว่าทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับ ซ้ายหัน เดี๋ยว บอกว่าซ้ายหันก็ซ้ายหันเป็นตัวอย่างให้เด็ก เอาแล้วเริ่มเพี้ยนกันหมดแล้ว <laughs> เอา ต่อไปฟังนะฟังทั้งหมดเลยนะ เปิดจังหวะไปเลยเดี๋ยวน้องไอ้นักเรียนเขาทำไม่เป็นนะครับ ทุกนายนะครับทุกนายนะครับซ้ายหัน หันหน้าไปทางนู้นนะทุกคนหันหน้าไปทางนู้น
นักเรียนทำตามแล้วต้องนับเสียงให้ดัง
นักเรียนทำตามนะทำตามนะครับ
นับเสียงให้ดังกว่าพี่เขา
เอาต่อไปนะครับต่อไปจะให้ กลับเป็นซ้ายหันนะต่อไปซ้ายหันนะหันไปทางไหนจำ